แล้ว มา ตอนนี้เราอยู่ใน map Murder Mystery ทู
เข้าเกมยัง
พอเราเข้าเกมอ่ะเราก็ให้ไป เดินเล่นอะไรก่อนแต่ถ้า map มาแล้วก็ไปเรียก map ได้แต่ตอนนี้เข้าไม่ทันแล้ว แล้วทีนี้ ต้องตั้งชื่อไอ้นี่ก่อนไอ้นี่
เราจัดการน้องต่อกัน
ตั้งชื่อไอ้นี่ว่าไอ้ขวด เอาไอ้ไอ้เล่นเกมตลอดชีวิตแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวนึง บริสุทธิ์เหรอ โนอันนี้ตั้งชื่อว่าอีขวดน้ำเป๊ปซี่ อีนี่อีหัวเบคอนอีนู่นก็อีหัวเบคอนถือหมี อีนี่อีหัว หัวฟันไฟ ว้าย ว้าย สมัยเรียมันนั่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 นดินนัด เขาอยู่นู้น นั่นไงโอ้โหเขาเฝ้าปืนอยู่เลย แอบมองเธออยู่นั่นจ้ะ จับปืนเพื่อนแล้วก็ยิงมันให้เร็วที่สุด เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ซัมมาเลย ยิงแล้วไม่โดน นี่ว้า ตาย ก็ตาย หนูให้กำลังใจเพื่อนหน่อย มันมีคนแอบอยู่ เพื่อนแอบอยู่ตรงนี้ ขอเล่นแบบ เปิดอืมไอ้กล้องล็อกนี้กันมันถนัดกว่า แล้วเพื่อน อย่าไปยอมแพ้มัน บ้างเลย ตอนนี้คือไอ้ฆาตกรมันอยู่ทางใต้ดินไปหาคนอยู่ตรงนี้ไม่มีใครหรอกตายไปแล้ว กดลุก ไอเสียงเปิดประตูอะไรวันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ อันนี้ เฮ้ยมันเข้ามาหาในห้องนี้แล้ว ยอดมากโอ้โห ตอนนี้คือ ไอ้ฆาตกรเนี่ย มันหาเยอะมาก หาแบบไม่หยุดไม่หย่อน นั่นเอง อืมสมลกติกันกัน หาจนเวลาหมดก็หากันไม่เจอครับ ทำมาถึงนี่ชักปืนยิงกระตั้งตั้งตั้ง เวลาของผมนะ มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว จิกกระปังเอา จิกกระปังเอา เอาทำไมไม่จิกกระปังอะ จิกกระปัง เอาไอ้สองคนนี้ร่วมมือกัน เอาจิกกระปังเอา เอา จิกกระปังดิเฮ้ย มึงจิกกระปัง สมัยดิดิกระดูกระดูกระดักกระดี หากันไม่เจอ หากันไม่เจอดิ เอา เอาแฮกเหรอ กว่ามึงจะนี่อะไรนะ Is the sheriff timing อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกต้องใช้ Google Translate เท่านั้น ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยเฮีย ดูกูยังไม่ได้เก็บอะไรเก็บได้แค่สิบสามเอง โอเค อืม เรียกด่านนี้เพื่อนเลือกด่านนี้อย่าไปเรียกด่านอื่นเลยด่านยาก ทำไมผมถึงชอบด่านที่หนึ่งในนี้คือ คือมันเล่นง่ายมาก ด่านนี้คือมันเล่นง่ายโคตรโอเค ห้าศูนย์ นะฮะ ไอเสียงไอไอเสียงลมอะไรนี่ก็ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่ามันเสียงแทรกนะทุกคนโอเคนะ นี่ วันนี้เข้ามา วิธีที่ผมน่าจะโอ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัสพ่อมึงตาย ทำมันเลยมันดึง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 กระดี กระดีกระด้ากระดีกระด้ากินาโออ้ามีบริงเดือลองทำกูควยเดจะข้ามเดือควยเดจะข้อ เวลาเวนจิกานาโชอ้ามีบริงเดือลองทำกูจูจะข้ามเดือฟจูจะโคอ้ามีบริงเดือลองทำกูเวลาเวนจิกา โช อาบีบริงเดืออันนี้ก็แค่เสียงเพลงนะผมก็เป็นแค่เด็กผมก็ต้องมีเพลงที่ผมชอบเป็นปกติแล้วใครบ้าล่ะชอบ ไม่ชอบเพลงที่ตัวเองชอบวู้ฮู้ จะคำจบ ก็เต้นอยู่วันนี้อุจ้าอุจ้า นี่เต้น นี่เต้นคนเต้นอย่างกูรำ มา โอ้เชียวู้ฮู้ อันนี้ผมได้ไข่สองอันแล้ว อันนี้คือ น้ำมันก็มีไข่เก็บเป็นธรรมดาอีกมันเอาระเบิดมาไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายไอ้ควายไอ้สัส ว้ายว้ายฮ่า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 มันเข้ามาฮ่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 ามึงเดินตามกูมาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย กูเดินที่คนเยอะๆดีกว่า ปลอดภัยกว่านะ ฟักยูไอ้ควาย มันเดินช้ากัน ทำไมมันเดินช้ากันจัง ตอนนี้คือเอาแล้วโอ้โหมันยิงฆ่าเจอริฟด้วยนะครับตอนนี้คือสถานการณ์เป็นไปอย่าง โอ้โหสุดยอดโอ้โหไอ้ฆาตกรคนนี้อย่างโหดเลยครับอือหือ ขนาดเดินช้า โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย เดินเข้าไปเก็บเลยครับ เฮ้ยมันคนเดินเข้าไปเก็บปืนแล้วใครวะ ใครสู้กับมันอยู่ เดี๋ยวนายไอ้คนนี้ ไอ้ตอนที่ มันจะโยนมีด เฮ้ยมึงยิงไม่โดนได้ไงวะ ยังโหดเลย โอ้โหยิงไม่โดนด้วย ยังโหดเลยแต่ละคน พี่เป้งเลย เรียกว่าอะไรดีพี่เป้งเนี่ย พี่เป้งเลยพี่เป้งเลย โอ้โหกระโดด หลบกันแบบดิจิตอลมากเลย เป้ง ไม่โดนกันสักคน โอ้โหมึงช้าขนาดนี้ยังไม่โดน ว้าวว้าว โอ้โหโอ้โหเชี่ยมึงเดินไปเก็บปืนนั่นแหละเพื่อนยิงสวย อ้าวไอ้เหี้ย เอ้า fuck you ไอ้เด็ก อือหือนายมือถูกฆ่าสุดยอด อันนี้คือ เขาไม่รู้ว่าจะ <laughs> มา ไม่ใช่อยู่ดราม่าลควายชีควาย คือตอนนี้คือ เราเลือกด่านที่มันง่ายๆดีกว่า ถ้ามันเป็นทรีเอาด่านที่เราคุ้นแล้วก็ง่ายที่สุดดีกว่า อันนี้น่าจะด่านง่าย อาบีบาริงเดือลองทำกูกูจูจะคำแต่ฟอจูจะโคอามีบาริงเดือลองทำกูฟลาบินถึกานาโชอามีบาริงเดือลองทำกูจูจะคำแต่ฟอจูจะโคอามีบาริง โอ้ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว คือแบบเขียวอือเลยอะทุกคน โธ่ มาตอนนี้คือ เรา กำลัง อยู่ใกล้ๆคนนะทุกคนแมตช์ถ้าแมตช์นี้จบก็คือ นะถ้าด่านนี้จบก็คือคลิปจบเลยนะครับ ว้าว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 โอ้โอ้โอ้สอบไปดิกันติกันตังว้าวว้าวโอ้มีคนถูกฆ่าด้วย ลงมาในนี้แล้วกูขึ้น โอเค โอเคได้ทุกคน ก็วันนี้ขอการจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ รักทุกคนนะบายบาย